Hi, could you fill up my tank please?
Oh, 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 I'm
สวัสดีครับ ผม Deenvlog นะครับ ผมดีใจมากๆนะครับ ทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่นะฮะทุกคน วันนี้ผมบอกเลยว่านานแล้วที่ผมไม่ได้ทำคลิปยาวๆอย่างนี้ หลายต่อหลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมมีคลิปยาวๆ แต่วันนี้ผมจะโพสต์คลิปยาวๆ เพราะว่าผมอยากจะโพสต์คลิปยาวๆ วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆในชีวิตผมนะฮะทุกคน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวชน เรากำลังจะไปถ่ายโฆษณาครั้งแรกในชีวิตทุกคน ผมจะได้เป็นพรีเซนเตอร์นะฮะทุกคน นี่ผมกำลังจะเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกในชีวิตทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับทุกคน เบื้องหลังการถ่ายทำกองเล็กๆเนี่ยเขาจะถ่ายกันยังไงอะไรต่างๆเนี่ยเขายกกองมาจากกรุงเทพเพื่อมาถ่ายผมที่สงขลานะฮะทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมอยู่ที่สงขลาแล้วไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงทุกคนไป ตื่นเต้นมากทุกคน ดูผมดิทุกคนฮัลโหลมุกนี่ดูเขาจัดกล้องแล้วเขาจัดกล้องทุกคน
เอ้ยตื่นเต้นว่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามา นี่นี่ทีมงานเขาอยู่ทุกคน นี่นี่ดูทุกคนดูกล้องกล้องกล้องทุกคน ทุกคนมีกล้องกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ผมมา เดี๋ยวให้ผมมาเติมน้ำมันตรงนี้ให้ทุกคน นี่คนนี้เป็นเด็กปั๊มทุกคน หน้าให้ <laughs> ผมคัดเลือกมานะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการเอาเมคอัพออกนะครับทุกคน ผมจะไปฝึกภาษาใต้นะครับทุกคน แล้วก็จะมีเสียงพากย์ให้ผมพูดใต้ทั้งคลิปเลย คือผมเป็นคนใต้นะครับทุกคน ภรรยาผมพูดใต้แม่ผมพูดใต้ ผมพูดใต้ไม่ค่อยเก่ง เนี่ยทุกคนพูดใต้หมดเลย แต่ว่าผมปกติผมพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
จุย
เดี๋ยวผมจะลองพูดใต้ดูนะฮะทุกคนที่สุดแล้ววะ <laughs> เมืองออกอีสานวะที่สุดแล้ววะเติมน้ำมัน
เออ
คาเทคพาวเวอร์ดีเซลเติมแล้วไปได้ไกลกว่าเดิม
เติมแล้วเติมแล้วไปได้ไกลวะ
เติมแล้วเติมเติมแล้ว
เติมแล้วเติมแล้ว
เติมแล้วไปได้ไกลวะน้ำมันยี่ห้ออื่นแน่นอน
เออ
เอ
เออ
อของสำเนียงดังสำเนียงจัดก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมจัดสำเนียงหาดใหญ่ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆแถมมีเงินเหลือๆ
อืม มีเงิน
<laughs> ยังไงไง
เรือเรือ
เลือเหลือ
ต่ำให้หมดเลย
ต้องต้องอัดเดี๋ยวต้องอัดแบบทีละประโยคทีละประโยคเลยนะ
เดี๋ยวเราอาจจะแบบทำสองเวอร์ชันก็ได้นะ หมายถึงว่าพูดใต้ไปหนึ่งเวอร์ชันแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันแบบ freedom เพราะว่าปกติแล้วอ่ะในใน vlog ของคุณดีนอ่ะจะพูดแบบพูดไทยอยู่แล้วใช่ไหมแต่ติดสำเนียงแบบเนอเนอถูกไหม
ใช่ผมพูดกลางอยู่แล้ว สำเนียงสำเนียง
สำเนียงใต้
ทองแดงทองแดงหน่อยฮะ
อ่าสำเนียงทองแดงเอออาจจะทำเป็นสอง เดี๋ยวดูเดี๋ยวอยู่ที่ตัดต่อว่าแบบเอาอันไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
ทุกคนฮะเพิ่งอัดเสียงเสร็จทุกคนคือในคลิปมันจะมีเสียงพากย์ผมใช่ไหมแรกๆเขาจะให้ผมพูดใต้แล้วก็ผมหัดแล้วพูดใต้เมื่อกี้แล้วก็เขาบอกว่าน่าจะไม่ได้เขาเลยให้ผมพูดกลาง <laughs> ขอโทษด้วยนะครับพี่ผมก็พากย์เป็นภาษาใต้เป็นสไตล์ผมเลยผมบอกร้อยนัดนี่สุดท้ายผมพูดร้อยนัดนี่แรกๆผมพูดร้อยนัดเขาบอกว่ายังไม่ผ่านยังไม่ผ่านผมร้อยนัดผ่านผ่านผ่าน ทุกคนครับเดี๋ยวพี่เขาจะติดกล้องในรถนะฮะทุกคนแล้วก็ผมก็จะคุยกับกล้องนะฮะทุกคนผมจะแบบสวัสดีครับผม Deenvlog นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวในจังหวัดสงขลานะทุกคนแต่ก่อนจะไปผมจะเติมน้ำมันที่ปั๊มของสงขลานะทุกคนมาปุ๊บนะฮะทุกคนผมก็เจอเด็กปั๊มเด็กปั๊มเด็กปั๊มปุ๊บผมว่าผมก็แกล้งภาษาอังกฤษ Hi uh can I can I fill up my tank please เขาก็ทำหน้างงทำหน้างงงงงงง
อ่ะ dialogue รถกระจกลงมาปุ๊บ
Could you fill up my tank please จะทำหน้างง
เออ
Can I have uh Caltex diesel อะไรนะ Caltex Power Diesel เทคลอน
เทคลอนดี
เออ
เทคลอนดี
Yes, sure.
อย่าชั่วเลย
ต้องตอบแบบมั่นๆไปเลยว่าแบบฉัน
Yes, sure.
เออฉันตอบได้นะ yes sure
How much would you like to have?
อ่าผมงง
เออ
เอาเอาเต็มถังกันน้อง
ไม่ต้อง
เอาเต็มถังกันเราต้องแสดงหกสี่ห้ารอบอาจารย์
ฮะ
เราต้องแสดงสี่ห้ารอบ
ได้ได้
ก็ก็คือก็คือมุมกล้องมันจะเปลี่ยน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 ไปเรื่อย
อ๋อได้ได้
ไม่ตอนแรกยิ้มแล้วก็พอเจอภาษาอังกฤษแล้วก็แบบกลายเป็นหุบยิ้มเลยเออเออตอนแรกยิ้มอยู่แล้วก็เออได้ได้
วิดีโอวิดีโอ
ๆพี่คำนี้ไม่รู้
ตื่นเต้น
นี่ไม่รู้เลยว่าเป็นเชฟต้องปิด
เดี๋ยวถ่ายไปมันก็จะเนียน
Could you please อะไรวะ uh, diesel Can I have Caltex Power Diesel
จัดงงก่อน
Do you know what I'm trying to say? Do you know what I'm trying to say?
โอ้โอ้
What I'm trying to say? You know what I'm saying?
มึงอย่าตลกนั่น
มีด้วยเหรอ
เดี๋ยวถอยไปสักอ่าสักสองเมตร แล้วก็เลื่อนกระจกลง แล้วน้องก็ทักสวัสดีค่ะคาเทค
Record ครับ
Caltex สวัสดีค่ะ
Hi. Could you fill up my tank please? How much would you like to have? Would you like like like?
Would you like to
มาแบบหล่อๆเออปั๊มนี่มันสวยจัง
สนุกตอนไหนพี่เอาอะไรมาสนุกตอนไหน
อ่าเดินมาหล่อๆก่อนโอ้โหสะดุด
เอามาเอามา
ได้แล้วก็ทำเป็นแบบหัวใจแบบอย่างงี้
ทุกคนฮะ ตอนนี้พักเที่ยงนะฮะทุกคน พี่เขาพามาเลี้ยงข้าวทุกคนดู
ใครเลี้ยง
โอ้โหทุกคน พี่เลี้ยงใช่ไหมครับ
นะได้ ได้เลย
หยอกหยอกไก่ไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยไหมครับพี่
อร่อยครับ อร่อย
เออ ไงเป็นไง เป็นไงตอนนี้นะฮะทุกคนน่าจะกี่โมงแล้วตอนนี้ตอนนี้บ่ายสองทุกคนเรามาที่เกาะยอนะฮะทุกคนคือประมาณว่าแบบว่าเราจะโชว์ที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาทุกคนเขาจะเอาแบบประมาณว่าบินโดรนใช่ไหม
ทำไมต้องพูดแบบนั้นด้วยอ่ะ
แล้วก็ผมผมกรุงเทพผมช่วงนี้ผมอยู่กรุงเทพบ่อยครับ
อืม เกลียดว่ะ
ทีนี้พอผมหันหลังใช่ไหมใส่แว่นปุ๊บแล้วก็มีโดรนขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าเห็นเมืองของสงขลาอะไรเงี้ยครับผมต้องทำไงบ้างครับพี่
ก็คือเดินครับเดี๋ยวกล้องมันจะตามหลังเราครับ
ทุกคนฮะถ่ายเสร็จแล้วนะฮะสวยมากทุกคนดูไว้ให้ดูวิวมามาเอาจริงๆตอนนี้ฟ้าไม่ค่อยใสนะทุกคนเพราะว่าเออน่าจะฝนจะตกทุกคนแต่ผมจะบอกว่าดูดูผมให้ดูผมให้ดูดูมีเรือทุกคนแล้วก็บ้านบ้านนี่คือเอาไปเช่าได้ทุกคนเราไปนอนแบบเป็นหลังเลยทุกคนเช่ามันสวยดีทุกคนมันเงียบดีเดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟต่อนะทุกคนไปถ่ายร้านกาแฟชิคๆแถวภูเขาแล้วก็มีทะเลสาบสงขลาทุกคน สุดยอดทุกคน ทุกคนฮะผมไม่เคยมาที่นี่เลยทุกคนวิวสวยมากทุกคนถ่ายได้ไหมพี่ เดี๋ยวผมพูดใต้ให้ดูนะพี่มาครับทุกคน ผมมามาเลวิวทุกคนเลยผมไม่เชื่อว่าที่นี่คือสงขลานะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวนะ ให้ดูวิวนะ สวยมากทุกคนดูดินั่งกินกาแฟนะกินกาแฟอย่างนี้นะปุ๊บแล้วก็ดู โอ้โหทุกคนมีความเป็นไปได้สูงมากทุกคนที่เราจะฟินมากๆถ้ามาเย็นๆจะสวยกว่านี้ทุกคนเพราะตอนนี้มันร้อนๆนี่เพราะว่าบ่ายสองลอง search ใน Google ดูเพราะว่าผมก็มาไม่ถูกแต่ว่า
เค้กกับกาแฟน้ำอร่อย
อะไรไม่ได้ถาม
เราก็อยากพูดอ่ะไม่
ถามพี่เขามาถามเก๋ไม่รู้จักหัวหน้า
พร้อมนะ record นะสามสองหนึ่ง ปล่อย โอ้แดดแม่งนิดนึงขอกินหนึ่งสามสองหนึ่ง ปล่อย
เขาสวีทกันค่ะท่านท่านผู้ชม
ทีนึงสาม
เห็นเม็ดคันวันดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนคืนทำให้เม็ดคันคืนคืน ทุกคนครับวันนี้วันนี้ผมถ่ายทั้งวันเลยนะทุกคนนี่ทีมงานพี่เขานะเก่งมากๆนะทุกคนเป็นการถ่ายโฆษณาครั้งแรกนะฮะทุกคนปกติผมจะแบบรีวิวเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะฮะทุกคนวิดีโอจะออกมาเป็นยังไงเขาเขาอยากให้ผมพูดใต้แต่ผมพูดใต้ไม่ได้ทุกคนสุดท้ายแบบจบร้อยแรง <laughs> แค่นั้นผมได้แค่นั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยฮะมาเที่ยวได้นะครับสงขลาที่สวยๆเยอะโดยเฉพาะที่นี่ทุกคนครั้งแรกที่ผมมาคือว้าวมากทุกคนผมอยู่ใต้แต่ผมไม่เคยมาที่นี่เอาไว้เจอคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆมากนะครับขอบคุณมากครับเฮ้ยไง เอาไว้เอาไว้เจอคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้โชคดีฮะบ๊ายบาย